เอา สวัสดีพี่น้องป้องปาย นี่ เปิดตัวอย่างแบบบ่เคยเปิด ปกติถ่ายแต่กล้อง ถ่ายแต่กล้องหลัง เปิดกล้องหน้ามาดู ไม้ก็ไม้เก่าเจ้าแต่ในตำนาน ไม้นั้นหัก ชาเล็กไปหัก เอ้ย โอ้ เสียงดันสะท้านฟ้า เชฟต่ายได้เบิดบ่ยากมื้อนี้ เพิ่นเป็นคนรังสรรค์เมนู เมนูเฮาก็จะเป็น เห็นบ่นี่ ไก่แจ้ ไก่แจ้น้อย เพิ่นว่า มันก็บ่น้อยเด้อ จานบักใหญ่อยู่เด้ มา ตัวบักใหญ่อยู่เด้อเฮ้ย แต่ว่าก็ไก่แจ้ละ พอดีคำเขาเอิ้น นี่แบบใดวะ ผัด ขั่วไก่ ขั่วไก่แจ้นะ ขั่วเผ็ดๆ ฮ้อนๆ เชฟต่ายเพิ่นว่า เอา อยู่กันครบทีมคือเก่า ห่างหายไปหลายมื้อบ่หยังดอก มีแต่คนง่อม ทางนี้ก็ง่อมเหมือนกันเว้ย กินแล้วง่อมตั๊ว โอ้ ย้อนแสงแหน่หน่อยเด้อพี่น้อง แสงก็บ่แจ่มมาในกล้องหน้า สิได้ถอยกล้องโทรศัพท์ใหม่แล้วนี่ มันได้แต่กล้องหลัง กล้องหน้าบ่ค่อยชัดปานใดวะ เอาแบบฟังก์ชันดีๆ จักหน่อย เพื่องานนี้โดยเฉพาะ จ่าเล็กก็มาหักไม้กล้อง โอ้ย สูนเป็นสูนว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ได้ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมันอีก บ่ได้กินข้าว หิวข้าวบัดสิตาย ข้าวเช้า กินข้าวคาบเดียวหั่นนี่ บ่มีหยังกินเว้ย เห็นแต่พ่อตำบักหุ่งโปกๆ ก็ โอ๊ย ก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้าเฮา โน่น เนี่ย หน้าตาเจ้าของช่องว่ามันขุนโจร ถ่ายลูกเดียว บ่เคยถ่ายเจ้าของจักเทื่อ <laughs> ว่าจะให้มือกล้องปั้นใหม่ก็ห่วงแต่เกมบาดนี้ ใส่แหน่ก็บ่ได้ โอ้ย ก็เลยต้องถ่ายเองตั๊ว <laughs> กำลังรุนแรงนะ ทุบโทษ <laughs> เอาอีหลีเนี่ย บักปอบักหนึ่ง แกล้ง โอ้ย กูบอกว่าเดี๋ยวมึงบ่มีใช้มึงจะรู้สึกว่า บอกเพิ่น เอา อยู่ วงสวิงครบ ทีมงานคือเก่า ไป โอ้ย มันรุนแรงตั๊ว มันหัวรุนแรงตั๊ว เออ เขาจะเข้าไปแล้วบ่ เอา โอเค โอเค เอา รอกินนำได้เด้อ เออ ผิดหวัง มันว่าเข้มมาละ ไป นี่ ลงเครื่องละพี่น้อง นี่
ตามจากตัวเราเนาะ
จวด ขั่วเครื่อง นี่ อิด อิด อิดนะ อายุ อุ้ย เสียงขั่วเครื่อง จวดจาด จวดจาด ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
ครับ
สูตรเดียวกันนะ มันเป๊ะว่าซั่น มันปรุงแล้วบ่เนี่ย ถ้าปรุงก็บ่ทันเข้มดอก ค่อยๆ เหยาะใส่เอา เอาเข้าไป ขั่วไป มันมีกลิ่นหอม นี่ โอ้ แจ๋ว ซึมลงไปด้วยไก่ นี่ เย้ย คักเป็นคักว่า สีสันน่ากินน่าทานทีเดียวเชียว
แจกหน่อย ตัวเดียวได้
โอ้ย บักหลายนี่ กูก็ว่าได้ ไก่แจ้นี่มันได้หลายแท้ ไก่แจ้กระเทินนะกูว่านี่ แจ้แท้บ่ ว้าว ใส่คือว่าหมาอันสัวไปเบิดแล้ว ยังเหลือพอได้จอดอยู่ตัวนี้
สามตัว สี่ตัว
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้แต่ถ่าเจ๊กอีเนาะมึงเนาะ อันไหนเลี้ยง <laughs> เรียกว่าเบิดแล้ว เอ้า คือจังบ่ได้กินนำปานใดวะ <laughs> อ่ะ โอเค ให้มันคั่วก่อน
คั่วไก่
อ่ะ เติมน้ำสักนิดหน่อยว่าซั่น หลังจากรวนแล้วก็น้ำ อู้ เอฟเฟกต์มาโพดแท้ ระดับเชฟ ระดับผักกาดเว้ย ระดับหัวผักกาด นี่ เชฟตายบ่ยาก บ่ได้มาจอยกันโดนหลาย EP แล้ว บ่หยังดอก ช่วงของหั้นก็ติดงานเยอะ งานไถงานหยัง ต้องเป็นเชฟ เชฟน้ำมนต์คนโก้ สุริโยบ้านท่า เด้อเพื่อน เพิ่นออกมาสำรองแทนช่วงหนึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นเงียบๆ คือเก่า จักเป็นจั่งใด ไปๆ มาๆ คือกันแล้ววะ แต่ละทีม เออ โอเค
ถ้าจังหวะถือได้กับไก่ไง มาว้า
มาแล้วมั้ง เอ้พี่น้อง ให้เพิ่นเตรียมวัตถุดิบเตรียมเครื่องมันบาด ปรุง ฝนตกแน่ ผักมางามแน่ มันเด็ดยับอีหลีว่ะ โอ้ย กะเพราครับพี่น้อง งามเนี่ย เต็มหม้อปูรูเลย ผัดกะเพราโดยตรงนะครับ เย้ย งามมันถืกฝนมัน ขี้ฝุ่นก็แตกดี แฮงเด็ดแฮงแตก เอ้ย พอกูไปตัดยีราฟ เห็นบ่ได้ เกินบ่ได้ ตัดลูกเดียวเลย โอ้ย ตัดกับหญ้ากับทวนหญ้าโถย ไถเอาจะตายเบิด
หลาย ผักมาเลย
มันตกมา ผักมาอีกแล้ว สมชื่อเจ้าพ่อผัก เอา จัดไป อ๋อ หอมเลยว่ะ สูตรนี้ยังได้คล่องใจทีมงานเสมอภาค โอ้ย จังหวะเด้อ โอ้ย อ่ะ จวดน้ำ จวด เอา พอกระเทือนว่าซั่น โอ้ย ไก่แจ้น้อยของเพิ่นเด้นี่ เต็มหม้อเลย แจ้น้อยนี่ ขนาดว่าไก่แจ้น้อย ธรรมดา สูตรเพิ่น ใส่ขมจักหน่อย อ่ะ ใส่ข้าวบินใหม่จักหน่อยเว้ย เด็ด ใส่ลงไปขมๆ จักหน่อยเพิ่นว่า หยอดลงนี่ละ เรียบร้อยแล้ว
จอบจอบเบิ่ง
นี่ ได้การนะ จักหน่อยก็ลงผัก ก็ได้กินได้แล้ว บึ้ม โอ้โห สไลด์ก็มีอยู่ เดี๋ยวเอา โอ้ มันหลายสไลด์ นึกว่ากะเพราเว้ย สไลด์มันคนละสายพันธุ์อยู่ นึกว่ากะเพราก็จัมโบ้เลย อุ้ย เต็มคาราเบลพี่น้อง นี่ก็เป็น EP เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาทีมงานคือเก่าหั่นล่ะนะ มันก็เป็น เขาเรียกว่าเมนูกับข้าวยามแลงคือเก่า เพราะว่ามันก็กินกันอยู่ซุมื้ออยู่แล้วล่ะ เว้นแต่จากว่า นานๆ แบบเฮาบ่ยากหรือเฮาบ่เมื่อยจากการจากงาน เฮาก็มาจอยกัน เพราะว่ากับข้าวอยู่เฮือน แต่ละเฮือนเขาก็มีอยู่ดอก แต่ว่าอยากตั้งมากินนำกันซื่อๆ ล่ะ มาแก้เมื่อยนำล่ะ เขาเอิ้นว่าหาอะไรกินหั่นล่ะ แต่ละมื้อ มันก็เลยกลายเป็นว่าแต่ละมื้อเฮาก็มาโฮมกัน เอาใส่อีกจักหน่อย พอได้ซดเพิ่นว่า น้ำคุกขี้คุกขี้จักหน่อย โอ้ย คุกคิกจักหน่อย โอ้ย น้ำคุกคิกจักหน่อยว่าซั่น อ่ะ รอบนี้ก็เรียบร้อย มันเดือดๆ จัง ให้พอตักจักจาน เป๊กเข้าไปมันก็หิวเด้อคนบาด กินข้าวแซ่บ เพราะว่าคันเป๊กเป็นยาเด้ล่ะ คันเป๊กคือคุเทื่อมันบ่เป็นยาแล้ว ยามมื้อเช้านี่มันหมูกระแต <laughs> ยามมื้อแลงหาวเด้ มันก็แม่นอีหลีล่ะ กินๆ ยังแซ่บ มันก็แปลกอยู่เด้ มันถึงลำมา ยามมื้อเช้าติบ่ม่วน โอ้ย ลุกขึ้นแล้วฮากพุ่งออกเลยเว้ย โอ้ย บ่ไหวแล้วมื้อนั้น ก็เฮาเบิดขวดน้อยหนึ่งกับขวดใหญ่หนึ่งเนาะ พี่จ๋ามานำก้น ก็ยังถามกันอยู่เอาต่ออยู่ คันมึงว่าต่อในรายการนั่นน่ะ กูบอกเลย
ไฟดับ
ไฟดับ มึงก็บ่ไป
ตกแฮงนี่ว่ะ
อ่ะ บรรยากาศ
เช้าเดิกมาแฮง
บรรยากาศก็กระท่อมหมาเมินคือเก่าครับเว้ย เอ้ย กระท่อมสาวเมิน โอ้ย สาวเพิ่นก็เมินแหน่หน่อย บรรยากาศ โอเค เดี๋ยวรอบัดสุกตักครับ
เอากระดาษไปแปลงตับเอาไว้
บึ้ม โอ้ย สีสันพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เด็ดอ่ะ สี
เงินล้านรวมเบิด
เอา
เดี๋ยวเงิน 15,000 เลยมัน
โอ้โห
ซื้อมาละ 8,000
ซื้อมา
จวด มาแซมกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
รวมนำกัน
ฮะ
รวมนำกันดิ
รวมกัน 15,000 น่ะ
แม่น
มันก็สิเบิดตัว 8,000 เดี๋ยวจะบ่เสีย มันก็สิซื้ออย่างเดียว มันก็สิ
ว้าว เรียบร้อย คั่วไก่แจ้มานี่
เหล็ก
คักของเพิ่น
ซื้อเหล็ก เหล็กทำได้อีกก็เบิด
เสาสามต้น
เสาเหล็กก็เบิดแล้ว บ่ได้บุหัวหลังคาว่าค่าแรงก็บ่มี
น้ำ
บ่ดอก ไปเฮ็ดแล้วทั้งซื้ออะไรทั้งไปจบ
อ่ะ เสด็จพ่อเราชิมก่อน นี่ แซ่บบ่แซ่บอ่ะ ชิมก่อน จังมารีวิวทีหลัง แซ่บบ่แซ่บ
<laughs>
เออ
เออ ของไปเบิดแล้ว เดี๋ยวสิ
มาตรฐาน โอ้ย มาพี่น้อง กินข้าวได้บาดนี่ หลังจากเสร็จสรรพก็จากคุณพ่อเราตักไปกินก่อนแล้ว ก็แก้มไปนำแน่ บาดนี้ก็กินข้าวได้บาดนี่ อันนี้เอาจริงก็ได้กินจริงเด้บาด อันนี้ก็ข้าวผัดอเมริกัน อเมริกันพู้นเด้ ของแท้เด้ สิบอกให้ ธรรมดาเด้ อันนี้ก็จะเป็นคั่วไก่แจ้เฮา อันนั้นก็จะมาแต่ไสบุนี่ ลาวโคก กินข้าวเหนียวตั๊ว นี่ พี่เชฟ พี่เซียนดำเพิ่นก็ข้าวเจ้า โอเคพี่น้อง EP นี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเด้อ ช่องน้อยๆเล็กๆ ก็เป็นทีมงานกำลัง เขาเรียกว่ากำลังงอกเงย กำลังเติบโต ก็ฝากสนับสนุนทุกๆช่องทางเนาะ ที่ผมลงไป ก็ฝากนั่นแหละครับ คอมเมนต์ ฝากแชร์ ฝากติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินธรรมดานี่แหละ นี่ เห็นบ่ล่ะ นี่ ก็ย้อนดูคลิปเก่าๆ ก็เป็นอย่างว่าล่ะ ทีมงานก็ซอยกันดัน เฮ็ดกินก็เบิ่งกันไปนำเด้ เปิ้นว่ากินแล้ว บ่เบิ่งบ่แยงกันเด้ ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆ การถ่ายการ ทุก ก็แล้วแต่คอนเทนต์เนาะ แล้วแต่จะจังหวะมันได้ บ่แม่นว่าสิมาถ่ายจั่งใดก็ถ่ายเด้ แล้วแต่คอนเทนต์เด้ครับ แต่มื้อนี้ก็เป็นกับข้าวแลงละ แต่ว่าก็ถ่ายประจำละ เพราะว่าเฮ็ดกินเฮ็ดอยากกับทีมงาน ฝากติดตามนะครับเด้อ พี่น้องมากินข้าวแซ่บๆนำกันบาดนี้ EP นี้ก็จะลาไปก่อนเนาะ ราตรีสวัสดิ์ ฝันดี กู๊ดไนท์ มาแอบๆมากันพี่น้อง แอบๆครับ โอเคจ้า
เบิดบ่ เอาให้เบิดติล่ะ อันว่าเขาก็ดู
ของหวานบักตาลนี่ บักตาลแท้เนี่ย บักตาลโบราณเลย
ตักว่านี่บ่เฮ็ดอันนี้อยู่
สูตรโบราณเลย
32 เว้ย
สูตรโบราณ สูตรโบราณ ไอ้ละฮะ โอ้ย ของหวานเลย สูตรโบราณเลย อ้ายเราเฮ็ดแบบดีเลย บักพร้าวมาเอานี่นะ ซอยนี่ เขาต่อยต้นอยู่นี่ล่ะ เราบอกว่า โอ้ แซ่บนะ มา มา ใส่ด้วย นี่ โอ้ย มันมีแต่น้ำเว้ย บ่ได้ซ้อน เดี๋ยวนะ เอา ซ้อนกะติด อันนี้จักหน่อย นี่ล่ะ บักตาลแท้ๆ เอา เดี๋ยวตักใส่ กินของหวานได้บานตบตูด อย่าว่ากินแต่เหล้าเด้อ ของหวานให้กิน โอ้ย บักตาลแท้นี่ เป็นก้อนเลยเนี่ย เราเฮ็ดดีแฮง เราเฮ็ดแบบแจ๋วเลย ไอ้ขวดเฮ็ด ไอ้ขวด เดี๋ยวสิเปิดร้าน เดี๋ยวสิชวนเราเปิดร้าน ให้เราเฮ็ดสูตรต้นตำรับเรา เด็ดมากเลย สูตรมาจากบังกลาเทศ เราบอกมานะ <laughs> เด็ดเลย